ระดับน้ำในแม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ว่าสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมรับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งตลอด 24 ชั่วโมง ที่จังหวัดบึงกาฬระดับน้ำโขงสูงขึ้นนะคะ ส่งผลให้พื้นที่เกษตรกรรม และเส้นทางเข้าหมู่บ้านหลายแห่ง เริ่มได้รับผลกระทบค่ะ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่ต้องใช้เส้นทางสัญจรเข้าออกหมู่บ้านค่ะ นายคมกฤษ บุญทอง นายอำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยนายบัวไข ปะเคนคชา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเดิ่น อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ พร้อมตั้งจุดอำนวยความสะดวกร่วมกับผู้นำชุมชน โดยนำเรือท้องแบนมาเตรียมไว้บริการประชาชน และก็ขอรถขนย้ายยกสูง จาก ปภ. บึงกาฬ มาไว้บริการรับส่งนักเรียนและพี่น้องประชาชน ที่ต้องการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านในช่วงนี้ค่ะ สำหรับสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีแนวโน้มกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง โดยที่จุดวัดระดับน้ำบ้านพันลำ อำเภอเมืองบึงกาฬ มีระดับน้ำโขง 12.70 เมตรค่ะ เพิ่มขึ้นจากวันนี้ โดยน้ำโขงที่สูงขึ้นนะคะ ได้หนุนลำน้ำสาขาไหลเข้าสู่พื้นที่ลุ่มต่ำ ขณะที่โครงการชลประทานบึงกาฬก็ได้มีการปิดประตูระบายน้ำห้วยบางบาทเอาไว้ทั้ง 4 บานค่ะ เพื่อป้องกันน้ำโขงหนุนไหลเข้าในพื้นที่อ่างเก็บน้ำ พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 10 นิ้ว ระบายน้ำออกจากอ่างน้ำให้ไหลลงสู่แม่น้ำโขงแทนค่ะ เพื่อลดผลกระทบในพื้นที่การเกษตรที่อยู่ท้ายอ่างเก็บน้ำ ซึ่งขณะนี้ค่ะมีพื้นที่เกษตรกรรมและเส้นทางเข้าหมู่บ้านหลายแห่ง เริ่มได้รับผลกระทบแล้ว และที่ศาลาริมโขงลานพญานาค เทศบาลตำบลปากคาด อำเภอปากคาด นายนคร สิริปริญญานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภา พร้อมร่วมประชุมและรายงานสถานการณ์น้ำของจังหวัดบึงกาฬ กับคณะผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทย ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายอำเภอปากคาด นายกเทศมนตรีตำบลปากคาด พร้อมด้วยกำนัน ผู้ใหญ่บ้านในตำบลปากคาด ร่วมให้ข้อมูลและรายงานสถานการณ์ ในการเตรียมการป้องกันแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่อำเภอปากคาด สำหรับสถานการณ์น้ำแม่น้ำสายหลักในจังหวัดบึงกาฬ ได้แก่แม่น้ำโขง วัดที่สถานีผลิตน้ำหน่วยบริการปากคาด สาขาโพนพิสัย ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ 10.90 เมตร เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 50 เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง 1 เมตร แม่น้ำโขงวัดจากสถานีบ้านพันลำ ตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ ปัจจุบันระดับน้ำอยู่ที่ 12.80 เมตร ต่ำกว่าตลิ่ง 1.20 เมตร และแม่น้ำสงคราม วัดจากสถานีบ้านท่ากอกแดง ตำบลท่ากอกแดง อำเภอเซกา ระดับน้ำอยู่ที่ 12.05 เมตร ต่ำกว่าตลิ่ง 1.45 เมตร ซึ่งระดับน้ำ
ทั้งสองสายมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น นายนครรองผู้ว่ากล่าวว่า จังหวัดได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยจังหวัด และประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อติดตามและประเมินสถานการณ์ทุกวันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ได้เตรียมกระสอบทราย บิ๊กแบ็ก สำหรับทำแนวกั้น กรณีมีความเสี่ยงน้ำล้นตลิ่ง หรือทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชน เตรียมพร้อมกำลังพล เครื่องมือ เครื่องจักรกล ยานพาหนะ เช่น เรือท้องแบน รถยกสูง ให้พร้อมช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีมาตรการในการให้ความช่วยเหลือ กรณีพื้นที่ใดที่ได้รับผลกระทบ ได้เร่งสำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย และดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามแผนเผชิญเหตุ ให้ครอบคลุมในทุกมิติ รวดเร็วและทั่วถึง โดยเฉพาะด้านการดำรงชีพ การดูแลความปลอดภัยทั้งร่างกายและสภาพจิตใจ โดยหากมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินทดรองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉิน ให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลัง และเร่งรัดการดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินโดยเร็วค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทางยูทูบ รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา